ครับกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ด ที วี วันนี้จะไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนกลองชุดนะครับ ของม สามทับสองนะครับ ไปชมกันเลยครับ ใครจะเล่นเป็นแค่ไหนยังไงนะครับ เพราะทุกคนต้องสอบเบื้องต้นนะครับ ในกลองเบื้องต้นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลง
มา เฮ้ย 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 มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เก่งมากเลย
เฮ้ย
โอ้ เอาว่า
เฮ้ย
เก่ง ไปแล้ว
อืมเร็วมากเร็วมากเอาอีกเอาอีก
เอ้พวกเขาปิดปิดปิดคลิป
จะหมด
เป็นยี่สิบสี่
โอ้ยเหลือ
พวกเขาเป็นเบอร์สี่สี่สิบ
คนที่สี่ คนที่สี่
ทวงเวลาให้เราไปแก่
ขออนุญาตได้ตอนอันนี้ลงจังหวัดอะไรครับ
ฮะ
อันนี้ลงจังหวัดอะไรครับ
สองกับสี่
แต่ว่าสองกับสี่
ลงก่อนจะเปิดอันนี้บ่ครับ
ใช่ หนึ่งและสองนับด้วยสิ และสองเอออะไร หนึ่งและสองและสาม เฮ้ย
อันนี้คือโล
และสองและ
สี่สี่สี่
เออ
โอ้
ใกล้ละ ช้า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 ๆอย่ารีบ หนึ่งและ ทำไม
เดี๋ยวพี่ใหญ่ทำเย็น
มือขันดวงครับ
เฮ้ย
วัดจ้ะ
ทำไม
มันหมักตีนหมักไปกับตัวนี้ครับ
ทำไม มาแล้ว เฮ้ย แม่ ปะ
โอ้ไปแล้ว พอเป็นสี่คน
คนที่สี่ ทำไม
และ
เดี๋ยวเปิดน้ำมันท่านในตรงอยู่
เปิดมือตรงแล้วอันนี้ครับ
เพราะเวลาบ้า
อืม
ผมลงไหนผมลงไหน
ปิดคลิปก่อน
คลิปนี้เอาซ้ำนี่เจอไหมคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดครับ